พิธีตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ห้าร้อยห้าสิบห้า รูป อำเภอเบตง จังหวัดยะลา หนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย ถวายเป็นพุทธบูชา วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจกลางเมืองเบตง ณ ถนนสุขยาง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา บรรยากาศยามเช้าของเมืองเบตงวันนี้สาธุชนร่วมเดินทางมาด้วยใจที่เบิกบาน พร้อมใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา เพื่อจะมาร่วมงานบุญพิธีตักบาตรพระ ห้าร้อยห้าสิบห้า รูป อำเภอเบตง นับเป็นครั้งแรก ครั้งสำคัญของการรวมใจชาวพุทธเมืองเบตง ให้ได้มีโอกาสสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกัน การตักบาตรพระนั้นเป็นทางมาแห่งการสั่งสมบุญที่ชาวพุทธปฏิบัติสืบเนื่องกันมากว่า สองพันห้าร้อย ปี ตามวิถีแห่งโบราณกาล เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูศีลธรรมโลก เติมบุญให้แผ่นดิน ส่งเสริมด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และเสริมภาพลักษณ์ที่ดีงามของอำเภอเบตง อันเป็นดินแดนใต้สุดสยาม จังหวัดยะลา โดยได้รับความเมตตาจากประธานสงฆ์ พระสุนทรวิสุทธานุวัตร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าอาวาสวัดพุทธาธิวาส พระอารามหลวง ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา วัฒนธรรมจังหวัดยะลา เทศบาลเมืองเบตง จัดโครงการตักบาตรพระ ห้าร้อยห้าสิบห้า รูป ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ และรวมพลังส่งกำลังใจช่วยเหลือพี่น้องชาวพุทธและคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ พิธีในครั้งนี้ได้รับเกียรติจาก นายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายชัยวงศ์นิตยลับนายกเทศมนตรีเมืองเบตง นางสาวอมรสะอาดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการคณะพุทธบริษัทภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป นำพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างพร้อมเพรียงกัน ด้วยมุ่งหมายจะธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาและเติมบุญใหญ่ให้แผ่นดินอันงดงามสงบสะอาดด้วยพลังใจใสพิสุทธิ์ของพุทธบริษัท เมื่อทุกท่านได้หยุดใจเจริญสมาธิภาวนา กายวาจาใจใสบริสุทธิ์เพื่อเตรียมรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้น ท่านประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ทุกช่วงเวลาดำเนินไปด้วยความปลาบปลื้มที่จะได้ร่วมสั่งสมมหากุศล สร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดิน ทั้งยังได้พร้อมใจกันส่งมอบข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั่วประเทศและบุคลากรด่านหน้าในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับผมนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาครับในนามของจังหวัดยะลาก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิพระธรรมกายส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระห้าร้อยห้าสิบห้ารูปในวันนี้ซึ่งในการทำบุญตักบาตรวันนี้ถือเป็นครั้งแรกของอำเภอเบตงที่มีพระมาร่วมในพิธีตักบาตรเป็นจำนวนมากก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวอำเภอเบตงอำเภอเบตงเองเนี่ยเราได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของพระพุทธศาสนาได้ประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของจังหวัดยะลาเองในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งผู้ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ นอกจากคนจากประเทศไทยแล้วยังมีพี่น้องจากประเทศมาเลเซีย พระสงฆ์ที่มาก็มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มาจากจังหวัดสงขลาด้วยซึ่งก็ถือว่าแล้วก็จากประเทศมาเลด้วยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการจัด กิจกรรมในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณส่วนราชการและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ถือว่า ครับผมนายชัยวงศ์นิจรัตน์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเบตงรู้สึกมีบุญกุศลเป็นอย่างมากนะครับที่มาร่วมกับพ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรพระห้าร้อยห้าสิบห้ารูปในเบตงในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็คือได้มีความ ปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับใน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 ที่พี่น้องชาวเบตงได้ทำงานได้ทำบุญร่วมกันนะครับถือว่า ได้ทำบุญเมืองด้วยแล้วก็ได้ได้ถือว่าเป็นงานใหญ่ของเบตงนะครับก็ถือว่าน่าจะมีครั้งต่อไปนะครับ
สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริชัยนามบุรีนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับวันนี้ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนชาวพุทธ รวมทั้งพี่น้องต่างศาสนิกก็คงมีความประทับใจในการตักบาตรพระ ห้าร้อยห้าสิบห้า รูปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาของเรานับเป็นครั้งแรกนะครับวันนี้ ผมรู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสในการทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับ วันนี้เองเนี่ยนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศต่างศาสนิกได้มาเยี่ยมชมนะครับการจัดกิจกรรมบุญใหญ่ในครั้งนี้แล้วโอกาสปีต่อไปก็หวังว่าจะมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นต่อๆไปและเป็นกิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยวโดยใช้ศาสนาหลักคำสอนศาสนาเป็น แนวทางในการร่วมกันปฏิบัติความดีครับประทับใจอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ
ผมภานุ อุทัยรัตน์ครับ อดีตสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเป็นเลขาเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คุ้นเคยอยู่กับพื้นที่ดูแลพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ มาวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสถือว่าเป็นความโชคดีครับ ได้มีโอกาสมาร่วมงานการ ตักบาตรพระสงฆ์ห้าร้อยห้าสิบห้า รูปนะครับต้องถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และเป็นงานครั้งแรกของอำเภอเบตงด้วยเทศบาลอำเภอเบตงด้วย ผมได้เห็นถึงความพร้อมเพรียงนะครับของบรรดาพุทธศาสนิกชนในพื้นที่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็คงจะเป็นภาพที่ออกไปทั่วทั้งประเทศนะครับ ในการที่จะให้ บรรดานักท่องเที่ยวนะครับ หรือบรรดาคนที่มาในพื้นที่แม้เป็นถือว่าเป็นขวัญกำลังใจสำหรับคนในพื้นที่ด้วยนะครับ ตลอดจนถึงเป็น สิ่งหนึ่งที่จะจูงใจในส่วนของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เมืองเบตงของเราเป็นเมืองที่สงบสุขนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของเป็นตัวอย่างในความสันติสุขที่ที่ผ่านมาและผมหวังว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการแรกนะครับ และมั่นใจอีกเหมือนกันว่าจากความสำเร็จในวันนี้ก็คงจะมีโอกาสในการที่จะจัดกิจกรรมเช่นนี้ต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมจรุงวิทย์เจริญจตุรงค์นะครับ ในฐานะผู้ร่วมการจัดงานครั้งนี้นะครับ รู้สึกมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ว่า พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวครับ ได้รับความร่วมมือจากไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับ ภาคเอกชนโรงเรียนต่างๆนะครับ ที่มาให้ความสำคัญในการที่จะมาจัดกิจกรรมตักบาตร ห้าร้อยห้าสิบห้า รูปที่เบตงในวันนี้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาวิชาทหาร นักเรียนโรงเรียนต่างๆ ในโรงเรียนวีราประสาน โรงเรียนจงฝ่าและโรงเรียนรอบๆบริเวณของอำเภอเบตงนะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทุกภาคส่วนนะครับ รู้สึกเป็นภาพที่ประทับใจอย่างมากนะครับ ที่เกิดขึ้นในอำเภอเบตงในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ
ภาพความสมัครสมานสามัคคีกันของพุทธบริษัทสี่ คือภาพมหัศจรรย์ที่แสดงออกถึงความงดงามแห่งจิตใจ ซึ่งเป็นไปเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง การตักบาตรพระ ห้าร้อยห้าสิบห้า รูปอันเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ บังเกิดงดงามเป็นที่ประจักษ์ณใจกลางเมืองเบตง ได้ยังดวงใจของพุทธบริษัทที่เดินทางมาจากทั้งใกล้และไกลให้ชุ่มเย็นดั่งได้รับน้ำทิพย์ชโลมจิตใจ รินไหลจากดวงใจสู่ดวงใจ เป็นสายทานแห่งบุญที่พร้อมจะแผ่ขยาย นำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่สังคมไทย ด้วยมุ่งหมายจะทำรงพระพุทธศาสนา รวมใจชาวเบตงและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ร่วมสืบสานพระพุทธศาสนา เพื่อให้อำเภอเบตงจังหวัดยะลา อันเป็นดินแดนใต้สุดสยามให้เป็นเมืองธรรมะ เมืองน่าอยู่ และสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีที่ยั่งยืนสืบไป